ลุงพลแจ้งเกิดจากกระแสอะไรอู้นี่หลายๆคนทราบนะครับเมายาดองแล้วไปเต้นท่าเต่างอย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG นะครับผมวันว่างๆกับน้องปิมฮะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นควิชเด็กดีกันนะครับเมื่อคุณติดเกาะกับนายพลคุณจะเอาชีวิตรอดได้หรือไม่รอบที่แล้วเนี่ยเราหลงป่าไปกับพี่เต้นะครับผมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเรามาติดเกาะกับนายพลนะครับตอนแรกกูอ่านว่าลุงพลด้วยนะกูนึกว่ากูติดเกาะลุงพล <laughs> ก็อยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอยสัส ทำไมสีหัวผมมันเริ่มออกสีม่วงๆแล้ววะจริงๆผมย้อมมาเป็นสีน้ำเงินนะท่านผู้ชมเพื่อนๆว่าสีต่อไปที่ผมจะย้อมเนี่ยเป็นสีอะไรดี คอมเมนต์เดี๋ยวเราอ่านเมื่อลืมตาขึ้นมาปรากฏว่าคุณได้มาอยู่บนเกาะแห่งหนึ่งพร้อมกับไก่ตัวหนึ่ง กูตื่นมากูมีไก่โอเคชื่อว่าอเล็กซี่โอเคไก่ผมชื่ออเล็กซี่นะและต้นมะพร้าวอีกหนึ่งต้นตอนนี้ชักจะหิวซะละคุณจะทำยังไงดีโอเคจินตนาการผมตื่นมาอยู่บนเกาะมีไก่ตัวหนึ่งชื่ออเล็กซี่นะครับผมแล้วก็มีต้นมะพร้าวมีมะพร้าวก็กินมะพร้าวดิเออกินมะพร้าวโอเคต้นมะพร้าวอยู่ซะสูงเลยจะไปเก็บยังไงดีก็ปีนดิปีนเออต้นมะพร้าวอยู่สูงก็ปีนคุณได้ปีนต้นมะพร้าวและร่วงลงมาตายหรือไม่ตาย ไม่ตายดิเออไม่ตายตายดิไม่ใช่ซุนโกคูซะหน่อยถึงจะรอดกูตาย โอเคโอเคเอาใหม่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 ปีนต้นมะพร้าวแล้วไม่รอดโอเคงั้นไม่เอาแล้วอ่ากินไก่สิได้โปรตีนด้วยโอเคผมเก็บต้นมะพร้าวไว้แล้วผมกินไก่น้องอเล็กซี่แทนโอเคว่าแต่กินเมนูอะไรดีอ่ามี เค เอฟ ซี มีไก่ย่างอ่ากินสดๆขี้เกียจทำ beef Wellington <laughs> beef Wellington เลยนะ <laughs> กอร์ดอนแรมซี่ อ่ะทอดไก่กินเออกินเสร็จเหลือกระดูกทำยังไงดีฝังกบแล้วทำหลุมศพให้เผาและเก็บขี้เถ้าไว้เก็บไว้ทำไมวะวางทิ้งไว้เฉยๆเต้นกังนำกูเต้นทำไมอะกูเต้นกังนำทำไมอะ กินกระดูกเข้าไปด้วยวางทิ้งไว้เฉยๆแล้วกันนะครับไม่ไปทำอะไรกับมันปรากฏว่าคุณเห็น เอฟ สิบหก บินอยู่บนท้องฟ้าคุณเลยต้องขอความช่วยเหลือจากเครื่องบินลำนั้นคุณจะขอยังไงเอ่อใช้กระจกสะท้อนแสงทำสัญลักษณ์บนพื้นยิง อาร์ พี จี ใส่กูมี อาร์ พี จี ด้วยเหรอ ใช้กระจกสะท้อนแสงเครื่องบินลำนั้นเนี่ยลงมาจอดแล้วบอกว่าตอบให้ถูกซะว่าเป็นเครื่องบินรบรุ่นอะไรรุ่นอะไรอ่ะก็ไม่เคยบอก เอฟ สิบหก อ่ะ เอ็ม สิบหก เอ็ม สิบหก นี่น่าจะปืนนะครับ เอฟ สิบสอง บี อะไรวะไม่รู้จักเอองั้นผม เอฟ สิบหก แล้วกันขณะที่บินอยู่คุณเห็นจรวดลูกหนึ่งกำลังถูกยิงไปทิศทางที่คุณกำลังจะไปคุณกับนักบินจะทำยังไงดี ไม่สนใจแล้วกันอ่ะผมไม่สนใจไม่สนใจจริงๆเหรอ อ๋อผมสนก็ได้คุณจะทำอะไรกับจรวดลูกนี้ขับเครื่องบินพุ่งเข้าชนมึงจะบ้าหรือไงยอมเสียสละคนส่วนน้อยเพื่อคนส่วนใหญ่โอ้โห หน้ากูเหมือนไอรอนแมนไงวะ เร่งความเร็วเทียบข้างจรวดแล้วเอาปีกเอาปีกตบ ขับเครื่องบินชนแม่งเลยเอาดินายรู้ไหมว่าความจริงจรวดนี้เนี่ยความจริงเป็นจรวดปล่อยดาวเทียมที่กำลังเข้าสู่วงโคจร ตายแบบโง่ๆ โอเคโอเคมันไม่ใช่ขีปนาวุธครับกูเล่นใหม่อีกแล้วตรงนี้ผมลองเปลี่ยนเป็นทำสัญลักษณ์บนพื้นละกันเออตอนแรกเนี่ยเราใช้กระจกสะท้อนแสงนะครับโอเคเหมือนกันได้เหมือนกัน เอฟ สิบหก โอเคอ่าสู้กับมันเมื่อกี้เราเลือกไม่สนใจนะเราสู้กับมันเลยอ่าเร่งความเร็วเทียบข้างจรวดเออจรวดเบี่ยงเบนทิศทางไปแต่ปีกของเครื่องบินก็เสียหายเหมือนกันจะทำอย่างไรก็ล่อนลงอย่างช้าๆดิเออถึงแล้วจ้าเยี่ยมเครื่องบินทนพิษบาดแผลไม่ไหวระเบิดตูมตอนจอดพอดีตาย ชิงกระโดดออกจากเครื่องเอาโอเคเหมือนพระเอกหนังอินเดียครับโดนแรงระเบิดตาย กูตาย ขอร้องเลยมึงเลิกส่งอะไรแบบนี้มาให้กูเล่นเครียดเอาใหม่ปิมเอาใหม่ลองเปลี่ยนเป็นไก่ย่างบ้างอะกินเสร็จแล้วเอากูเต้นกังนำแม่งเลยอะมีแมวมองมาเห็นท่าเต้นของคุณเขาเลยถามกับคุณว่าคนสร้างเกมนี้หล่อเท่ไหม ฮะ มันคือใครอะ ไม่หล่อไม่เท่ กูตาย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเคไก่ย่างโอเคเอาเต้นกังนำเอ่อเอาเป็นแล้วหล่อเท่แล้วกันอาชมมัน ตายแบบโง่ๆเอ้ากูชมมึงกูว่าผิดโอ้ยเปรต โอเคกูไม่เต้นกังนำแล้วกูไม่เต้นกังนำแล้วรอบนี้กินกระดูกเข้าไปด้วยเลยกลายเป็นหมาอเมริกันบูลด็อก ไม่อยากเล่นแล้วโอเคผมไม่กินกระดูกละฝังกบแล้วทำหลุมศพให้อ่ะโอเคไหนๆเขาก็เป็นเพื่อนเรานะครับคุณอเล็กซี่เนี่ยเขาเกิดมากับเราโอเค เนื่องจากคนที่เราจึงกลายเป็น โอ้ยร้อน เอ้ย เอาไปเผาแล้วเก็บขี้เถ้าไว้อะเพื่อ กูตายอีกแล้วไอ้เปรตรอบนี้ไม่ย่างไม่ทอดแล้วกินแบบเบฟวิลลิงตันเลยมันจะไปมีได้ไงหรอคิดสิคิดเออ กูผิดเองอะ กินสดสดอืมติดไข้หวัดนกตายขอบคุณมากครับท่านผู้ชมโอ้ยเดี๋ยวเป็นเท่านี้ครับวันนี้เอามึงอะ เอาไหมเต้นกังนำหล่อเท่หล่อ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 เท่ตอบถูกใจสร้างควิสรอดไม่ได้ติ่งใยบะนะแต่เห็นภาพมันเท่ดี ผมรอดแล้วเหรอ กูว่านะไอคนที่สร้างควิสนี้ขึ้นมา เหงา เราลองเลือกเป็นไม่กินอะไรเลยดิคุณหิวมากๆแล้วตอนนี้ก็ไม่กินไม่กินอ่ะผมไม่กินไม่กินจริงๆอ่ะเดี๋ยวตายนะถ้าแลกกับท่านนายพลแล้วก็ฉันขอตายดีกว่าอ่ะผมไม่กินไก่ใช่ครับผมเรียบร้อยฮะอดตาย โอเคยังมีอีกควิสหนึ่งนะครับที่มีน้องๆส่งมาให้ลองเล่นกันนะครับคุณรู้จักลุงพลมากแค่ไหนเออ ผมนี่ เอฟ ซี เลยนะอยู่กับลุงพลผมเต้นเต่างอย เรามาลองเล่นกันดูนะครับผมลุงพลมีชื่อจริงว่าอะไรลุงพลมีชื่อจริงว่าอะไรวะชัยพลไซพลลุงพลชัยยอยักษ์กลันพลไซวาซิบอทิมกันไซวาซิอ้อม ลุงพลชื่อจริงชื่ออะไรวะ ชัยพลแบบไม่มีกาลันผมเดามั่วลุงพลมีลูกเป็นเพศไหนเออลุงพลมีลูกเป็นเพศไหนลูกผู้ชายดิเออลูกผู้ชายใครคือภรรยาของลุงพลพิมนาคำไฮฮะเขาไม่คบกันตอนไหน ไม่ใช่เออป้าแต๋วฮะพญาวานอนบนเขาหนออ้าวมึงดิ ไอ้คนทำควิซขึ้นมานี่มึงโคตรมั่วเลยครูจุ๋ม ตบกันตายนะครูจุ๋มอะไม่ใช่ป้าแตนเน่เน่เน่ป้าแตนใครเป็นคนถ่ายคลิปวิดีโอลุงพลกินข้าวป้าแต๋วป้าแต๋วมาอย่างเงี้ยป้าแตนครูจุ๋มพญาวานอนหมอปลาหมอปลาเลยฮะอ้อมึงอะ ไม่ใช่ ป้าแตนลุงพลแจ้งเกิดจากกระแสอะไรอู้นี่หลายๆคนทราบนะครับคลิปกินข้าวที่ป้าแตนถ่ายเอาน้ำยาดมป้ายตาเด็ก ไม่ใช่ อันนั้นครูจุ๋มอะ เป็นผู้ต้องสงสัยจากคดีน้องชมพู่เออไปอยู่บนเขาหน่อและคิดว่าเป็นพญาวานอนอืมอันนี้เป็นไปได้ที่สุดอ้อมึงดีไม่ใช่ เมายาดองแล้วไปเต้นท่าเต่างอย อะไรครับเนี่ย โอเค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 คลิปกินข้าวที่ป้าแตนถ่ายเหรอหรือเป็นผู้ต้องสงสัยอะตอนแรกเขายังไม่ดังนี่จนเขามาถ่ายคลิปดังป่ะเออผมเลือกนี้แล้วกันนะครับนักร้องคนไหนร้องเพลงคู่กับลุงพลปูพงษ์สิทธิ์โอ้โหเรียบร้อยเลย พี่โลงเย็น ตาหวานดอกกระโดนไม่ใช่หนูรัตจินตลาพูลลาพิมนาคำไหจินตลาเต่างอยเพลงที่ลุงพลร้องกับจินตลาล่าสุดคือเพลงอะไร เขามีเพลงร้องด้วยกันด้วยเหรอถ้าผมจำไม่ผิดก็เต่างอยดิน้ำตกย้อยโป๊กโป๊กเพลงอะไรวะรักสลายดอกฝ้ายบานเต่างอยอยากเป็นป้าแตน ไม่ใช่ สามช้อยบนนะเพื่อนๆใช่ยากจังวะน้ำตกย้อยโป๊กโป๊กรักสลายดอกฝ้ายบานเต่างอยคำถามเนี่ยเขาบอกว่าล่าสุดคือเพลงอะไรแสดงว่าไม่ใช่เต่างอยเขาต้องแอบไปทำอะไรกันอีกเขาต้องแอบไปทำอะไรแอบไปทำเพลงกันโอ้โหเฮียเปรมพูดได้คิดเลย น้ำตกย้อยโป๊กโป๊กมั่วลุงพลมีชื่อเล่นว่าอะไรพ่อหมอปลาเฮ้อ ไม่ใช่ ลุงเรียบลุงพลลุงรัตลุงชัยพลอ้าวแสดงว่านี่ชื่อเขาดิอ่าเรียบร้อยมึงแอบเฉลยให้กูกูเปลี่ยนคำตอบ เรียบร้อย เรียบร้อย ลุงพลใส่เสื้ออะไรปกรูปเสื้ออะไรอ่ะ มันเป็นเสื้อเชิ้ตไหมเสื้อยีนเสื้อลายสก๊อตเสื้อยืดเสื้อกันฝนเสื้อกล้ามเสื้อกล้ามผมไม่ได้นึกถึงลุงพลอ่ะผมนึกถึงคนอื่น เสื้อลายสก๊อต ในคลิปลุงพลกินข้าวลุงพลกินข้าวกับอะไรไข่ดาวไข่เจียวไข่ดาวแจ่วบองไข่เจียวแจ่วบองหุ้ยแสดงว่าต้องมีแจ่วบองด้วยดิใช่ไหมเขาคงไม่ได้กินกับแค่ไข่ดาวเท่าที่ผมจำได้เนี่ยเป็นไข่ดาวแสดงว่าเป็นไข่ดาวแจ่วบองเออก็คือมีไข่ดาวด้วยมีแจ่วบองด้วย ฉลาดจริง สองร้อยคิว หมออะไรที่ต่อสู้เคียงข้างกับลุงพลหมอนวด หมอดูหมอปลาหมอปูหมอฟันหมอปลาไง ส่งคำตอบไปเลยดูที่ผมได้กี่คะแนนหุยตอบถูกสิบทับสิบเอ็ดคุณเก่งมากยกเป็นแฟนคลับของลุงพลเลยเฮ้ย ผมตอบถูกสิบข้อเลยเหรอดูเฉลยคำตอบหน่อยดูดิผมตอบถูก <laughs> ข้อแรก ลุงพลมีลูกเพศอะไรผมก็ตอบถูกวันนี้ผิดครับเอาเหรอเป็นผู้ต้องสงสัยเหรอเอานึกว่าที่ป้าแตนถ่ายคลิป <laughs> โคตรมั่วเลยกูที่เราถูกหมดนะท่านผู้ชมเฮ้ยไอ้ข้อนี้ผมเดาถูกด้วยอะอะไรที่ลุงพลกินข้าวกับอะไรอะเออเก่งว่ะ <laughs> โอเค part นี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับผมใครอยากเล่น quiz นะฮะในเว็บเด็กดีเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างขอบคุณที่ส่งให้มาเล่นกันด้วยนะครับพอแล้วเนอะพอละเออเหนื่อย <laughs> ถ้าเราชอบกดไลค์ subscribe ช่องที่มันลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกัน part ต่อไปฮะ <laughs> เอาตัวรอดจากปรินา พอแล้ว